หันหลังให้ศาสนา จากอัลกุรอานซูเราะห์อันกะฟี อายะที่ 57 อัลเลาะห์ตรัสไว้ความว่า และผู้ใดจะอธรรมยิ่งไปกว่าผู้ที่ถูกตักเตือน ให้รำลึกด้วยโองการทั้งหลายของพระผู้เป็นเจ้าของเขา แล้วเขาก็หันหลังห่างออกไป แล้วลืมสิ่งที่มือทั้งสองของเขาประกอบไว้ แท้จริงเราได้ทำฝาปิดบนหัวใจของพวกเขา ในการที่พวกเขาจะเข้าใจมัน และในหูของพวกเขานั้นหนวก และถ้าเจ้าเรียกร้องพวกเขาไปสู่แนวทางที่ถูกต้อง พวกเขาก็จะไม่อยู่ในแนวทางที่ถูกต้องนั้นเลย จากอัลกุรอานซูเราะห์อัสซัจญะดะห์ อายะที่ 22 อัลเลาะห์ตรัสไว้ความว่า และผู้ใดเล่าจะอธรรมยิ่งไปกว่าผู้ถูกเตือนให้รำลึกถึงโองการทั้งหลายของพระเจ้าของเขา แล้วเขาก็หันหลังให้กับโองการเหล่านั้น แท้จริงเราเป็นผู้ลงโทษบรรดาผู้กระทำผิด จากอัลกุรอานซูเราะห์อัลมุดดัสซิด อายะที่ 49 ถึง 51 อัลเลาะห์ตรัสไว้ความว่า ดังนั้นเกิดอะไรขึ้นแก่พวกเขา ทำไมพวกเขาหันหลังออกห่างจากการเตือนสติ ประหนึ่งว่าพวกเขาเป็นลาเปรียวที่ตื่นตระหนกหนีจากเสือสิงห์ จากอัลกุรอานซูเราะห์ฟุสซิลัต อายะที่ 13 อัลเลาะห์ตรัสไว้ความว่า แต่ถ้าพวกเขาหันหลังให้ ก็จงกล่าวเถิดมูฮัมมัดว่า ฉันขอเตือนพวกท่านให้ระลึกถึงความหายนะ เยี่ยงความหายนะของพวกอาดและพวกสมูด จากอัลกุรอานซูเราะห์ตอฮา อายะที่ 124 อัลเลาะห์ตรัสไว้ความว่า และผู้ใดหันหลังจากการรำลึกถึงข้า แท้จริงสำหรับเขาคือการมีชีวิตอยู่อย่างคับแค้น และเราจะให้เขาฟื้นคืนชีพในวันกิยามะห์ในสภาพของคนตาบอด จากอัลกุรอานซูเราะห์อันยิน อายะที่ 17 อัลเลาะห์ตรัสไว้ความว่า เพื่อเราจะทดสอบพวกเขาในเรื่องนี้ และผู้ใดหันห่างจากการรำลึกถึงพระเจ้าของเขา พระองค์จะให้เขาได้รับการลงโทษอันแสนสาหัส จากอัลกุรอานซูเราะห์อัสซุครุฟ อายะที่ 36 อัลเลาะห์ตรัสไว้ความว่า และผู้ใดหันหลังจากการรำลึกถึงพระผู้ทรงกรุณาปราณี เราจะให้ชัยฏอนตัวหนึ่งแก่เขา แล้วมันก็จะเป็นสหายของเขา มีรายงานจากอบูวากิดอันฮาริษ บินอัลรอดิยัลลอฮุอันฮูเล่าว่า ในขณะที่ท่านรอซูลุลเลาะห์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กำลังนั่งอยู่ในมัสยิด พร้อมๆกับคนอื่นนั้น ได้มีชายสามคนเดินเข้ามา แล้วสองคนก็เดินเข้ามายังท่านรอซูลุลเลาะห์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ส่วนอีกคนหนึ่งได้เดินออกไป สองคนนั้นหยุดตรงหน้าท่านรอซูล และได้กล่าวสลามแก่ท่าน โดยคนหนึ่งเห็นว่ามีที่ว่างอยู่ในวงล้อมจึงนั่งลง ส่วนอีกคนหนึ่งนั่งลงทางด้านหลัง ในขณะที่อีกคนได้หันหลังจากไป ครั้นเมื่อท่านรอซูลุลเลาะห์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้เสร็จสิ้นจากภารกิจท่านก็ได้กล่าวว่า ฉันจะบอกพวกท่านเกี่ยวกับชายสามคนนี้เอาไหม คนหนึ่งได้เข้าหาอัลเลาะห์ อัลเลาะห์ก็จะทรงโอบอ้อมคุ้มครองเขา อีกคนหนึ่งมีความเขินอาย พระองค์ก็จะทรงอายต่อเขาเช่นกัน ส่วนอีกคนหนึ่งนั้นเขาได้หันหลังจากไป พระองค์ก็จะทรงเพิกเฉยต่อเขา บันทึกโดยอันบุคอรี เลขที่ 64 และมุสลิมเลขที่ 2176 มีรายงานจากอบูดัดดา รอดิยัลลอฮูอันฮูเล่าว่า ท่านนบีซอลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ผู้ใดที่แสวงหาหนทาง เพื่อให้ได้รับความรู้ อัลเลาะห์ก็จะนำเขาไปสู่หนทางของสวนสวรรค์ และมลาอิกะจะกางปีกออกเพื่อแสดงความยินดีต่อผู้แสวงหาวิชาความรู้ และสำหรับผู้รู้นั้นจะมีผู้ขออภัยโทษให้แก่เขาทั้งสิ่งที่อยู่ในชั้นฟ้า และที่อยู่ในแผ่นดิน แม้กระทั่งบรรดาฝูงปลาในท้องทะเล แท้จริงความประเสริฐของผู้ที่มีความรู้เหนือผู้ที่เคารพภักดีเพียงอย่างเดียวนั้น เปรียบเสมือนดวงจันทร์ที่มีความโดดเด่นเหนือบรรดาหมู่ดวงดาวทั้งหลาย และบรรดาผู้ที่มีความรู้นั้นเป็นทายาทของบรรดานบี โดยพวกเขามิได้รับมรดกเป็นดีนาร์หรือดิรฮัมหมายถึงทรัพย์สมบัติ แต่ทว่าพวกเขาได้รับมรดกเป็นวิชาความรู้ ดังนั้นผู้ใดที่ได้ครอบครองมันไว้ ถือว่าเขาได้ครอบครองส่วนที่ดีเลิศมากมายแล้ว บันทึกโดยอิหม่ามอะหมัดเลขที่ 21714